สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมวันนี้ก็จะซ่อม iPad Air สอง นะครับอาการจอสีเพี้ยนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวเครื่องมีอาการยังไงบ้างนะครับโอเคก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือจอสีเพี้ยนนะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนจอใหม่ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมา test ตัวจอใหม่กันก่อนนะครับ ถ้าจอที่ไม่มีอาการสีเพี้ยนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือสีปกตินะครับผม โอเค ลอง test ใช้งานจอก่อนนะครับ ใช้ได้ทุกส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเครื่องกันเลยนะครับโอเคครับ ก็เปลี่ยนจอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ลูกค้ามาอาการก็คือจอสีเพี้ยนนะครับ เป็นอาการประจำของรุ่น iPad Air สอง นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองทัชใช้งานดูก่อนนะครับผม ทัชใช้ได้ปกตินะครับ ก็จอก็จะเป็นสีปกตินะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากติดต่องานซ่อมนะครับ ทางร้านมีบริการเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอแล้วก็ซ่อมนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามอาการก่อนได้หรือว่าทักเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม